รู้สึกยังไงผมก็ย้อนกลับมาถามนี่แหละว่า คือคนมองเรื่องเป็นสายล่อฟ้า หรือจะเป็นประเด็นที่ ก็แปลว่าได้รับความไว้วางใจจากคุณธรรมนัสมากเลยถึงขั้นเสนอชื่อให้เป็น ประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเนี่ยถูกไหม
ก็ผมได้รับโอกาสจากร้อยเอกธรรมนัสดีกว่า คือคุณคุณสรยุทธครับ ผมไม่ใช่ว่าเพิ่งผมเพิ่งเข้ามา
อืม
การเมืองนะครับ ผมอยู่ในการเมืองมาเจ็ดปีแล้วนะครับ
อืม
ตั้งแต่สมัยผมเป็นผู้ช่วยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทคุณสรยุทธเชื่อไหม
อืม ครับ
สมัยก่อนเนี่ย ผมอยู่กับท่านเสรีเนี่ย
อืม
สมัยที่ท่านเป็นประธานกรรมาธิการปราบปรามทุจริตประพฤติมิชอบเนี่ย
ครับ
ผมยังเห็นคุณไอซ์มายื่นเรื่องเลย เห็นคุณโตโต้มายื่นเรื่องเลย
อืม อืม
ยังเคยทำงานร่วมกับคุณโรมด้วยสี่ปีเต็มๆที่เราทำงานเป็นฝ่ายค้านกันอยู่
อืม อืม
แต่ณปัจจุบันนี้ชีวิตของผม ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะมาอยู่จุดนี้คุณสรยุทธ
ครับ ครับ
แล้วผมเองก็มาทำงานปราบที่ดินสปก
อืม
นะครับ ไปปราบหมูเถื่อนไปอะไรอ่ามันอาจจะสำเร็จบ้าง ไม่สำเร็จบ้าง
อืม เออเออ
มันก็ไม่มีงานอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เราเราก็ยอมรับ แต่ณปัจจุบันนี้พี่น้องประชาชนมามองผมที่ปัจจุบัน
อืม
ไม่เคยมองผมในตั้งแต่อดีตเลยอ่ะผมก็เข้าใจว่าเราอยู่ประเทศไทย
อืม อืม ครับ
อ่าเราอาจจะทำความดีมาร้อยครั้งเราทำความไม่ดีครั้งหนึ่งทุกอย่างมันก็เหมารวม
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก่อนที่จะมาวิพากษ์วิจารณ์อะไรผมเนี่ยช่วยไปดูประวัติผมเนี่ย
อืม
ตั้งแต่ผมเริ่มเข้ามาก่อนว่าผมอยู่กับใครมาผมทำอะไรมาบ้าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะไปอธิบายให้ทุกคนเข้าใจเราได้
อืม อืมอืม
แต่ผมก็จะขออนุญาตพูดผ่านรายการกรรมกรข่าวจากคุณสรยุทธ์นี่แหละว่าให้ความเป็นธรรมกับผมด้วย
ว่า อืม
พี่น้องประชาชนให้ความเป็นธรรมกับผมด้วย
ก็แปลว่าเคยทำงานกับโรมมาแล้วสมัยอยู่กับ
ผมก็เป็นแค่เด็กคนหนึ่งนะครับที่กำลังจะเจริญเติบโตในวงการในอาชีพนี้เท่านั้นครับ
ฮะ อ่าคือมีอ่าอ่า คือที่มาที่ไปเคยเป็นฝ่ายค้านอยู่กับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เคยทำงานกับรังสิมันต์โรมมาถูกไหม
ถูกครับในอดีตเนี่ยเราเป็นฝ่ายค้านร่วมกัน ผมอยู่กรรมาธิการปปช
อืม
คุณไอซ์เองเนี่ยก็เคยมายื่นเรื่องที่กรรมาธิการปปชตั้งแต่สมัยขับเฮา
อืม
เมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วคุณโตโต้เอ่ยก็เคยโดนทำร้ายมาโดนทหารโดนตำรวจโดนดำเนินคดีก็มาร้องเรียนตั้งแต่สมัยคุณแพนกวินคุณลุงเราทำงานด้วยกันตั้งแต่ตอนนู้นมาครับ
อืมอืม อืม อืมอืม
เราก็มีการประสานงานมาตลอดแต่ณปัจจุบันนี้หน้าที่และบทบาทมันเปลี่ยนแปลงไปแต่ก็ไม่ใช่ว่าไอ้ความสัมพันธ์ที่เรารู้จักกันหรือเราเคยทำงานด้วยกันมันก็จะต้องตกลงไปด้วยผมเข้าใจว่าโอเคคุณไอซ์คุณ
อืม
โตโต้คุณโรมเอยเขาก็มีหน้าที่ของเขาตัวผมเองผมก็มีหน้าที่ของผมเขาเป็นฝ่ายนิติบัญญัติผมเป็นฝ่ายตอนนับไปวันนี้ผมมาเป็นฝ่ายบริหาร
อืม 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 อืม
ผมก็ไม่รู้หรอกเดี๋ยววันหน้าผมก็อาจจะเป็นไปเป็นฝ่ายค้านก็ได้หรือเป็นฝ่ายรัฐบาลก็ได้เราอยู่ในอาชีพการเมืองเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดวันนี้เป็นฝ่ายรัฐบาลพรุ่งนี้เป็นฝ่ายค้านพรุ่งนี้เป็นฝ่ายค้านมะรืนก็เป็นฝ่ายรัฐบาลมันเกิดขึ้นได้หมดแหละครับเพราะฉะนั้น
อืม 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 ครับครับ
ตรงนี้ผมก็อยากจะ
อืม
ให้ความเป็นธรรมกับผมด้วยแล้วก็
เข้าใจ
อย่ามามองว่าผมเป็นสายล่อฟ้าเลย ผมก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่ผมทำงานอาจจะอาอาจจะใจถึงหน่อยอาจจะกล้าได้กล้าเสียหน่อย
ครับ อืม อืม
มากกว่าตรงอื่น ก็เลยทำให้เป็นที่จับตามอง
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
อืม
การที่ผมมาให้สัมภาษณ์รายการกรรมกรข่าวของของคุณสรยุทธเนี่ย
อืม
ผมก็จะให้สัมภาษณ์รายการนี้เป็นรายการเดียว
อืม
แล้วผมก็จะไม่ให้สัมภาษณ์อีกในประเด็นของผม
<laughs> เอาไหนๆก็มาแล้ว คือในช่วงที่ผ่านมาอันนี้มองแบบมุมมุมคนมองนะ อ่ะคุณธนดลตอนที่อยู่กระทรวงเกษตรยุคก่อนก็โดดเด่น อาจจะเป็นการเมืองสักหน่อยที่คนมองย้อนหลังกลับไปก็คือประเด็นเคยตรวจสอบที่ดิน ที่โยงใยกับคนใกล้ชิดลุงป้อมคุณจำได้ใช่ไหม
จำได้ครับจำได้ครับ
อ่ะแล้วก็ประเด็นตรวจสอบที่ดินครอบครัวท่านนายกอนุทินตอนนั้นเป็นรองนายกควบรัฐมนตรีมหาดไทย อาจจำได้ใช่ไหม
จำได้ครับจำได้ครับ
อ่ะตอนนั้นเนี่ยดุเดือดมากเลยเล่าให้ผมฟังหน่อยสิอารมณ์ตอนนี้มันมาอยู่ทำงานอยู่กับเขาแล้วนะ ตอนนั้นเนี่ยท่านนายกบอกถ้าเป็นการเมืองหน้าตัวมีอะไรคุณจำได้ไหม
จำได้ครับจำได้ครับ
เป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยสิ
คือจริงๆเนี่ยเอ่อในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ย ผมอาจจะพูดตรงไม่ได้นะแต่ผมอาจจะพูดจากความรู้สึกของผมได้ว่าในบางสิ่งบางอย่างเวลาเราทำอะไรลงไปเนี่ย
อืม อืม
มันก็ฝืนกับความรู้สึกของตัวเองลงไปบ้างเป็นเรื่องเป็นเรื่องธรรมดาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ทำตามหน้าที่ผมก็จะพูดสองเรื่อง
อืม อืม อืม
ที่เอาทีละเรื่องก่อนละกันครับ
เชิญฮะ
เรื่องแรกเนี่ยก็เป็นประเด็นเกี่ยวกับของหวานใจอดีตรองนายก
อ้าว
ผมผมไปทำเรื่องนั้นเนี่ยผมโดนฟ้องมาเจ็ดคดีนะคุณสรยุทธ์
เอาโดนไปเจ็ดคดีเหรอ
โดนเจ็ดคดีเลยโดนฟ้องหมิ่นประมาทด้วย
เออ
แล้วก็โดนร้องร้องเรียนไปทุกหน่วยงานเลยผมก็ไปตามชี้แจงแล้วไปตามแก้คดีแก้คดีมาปีกว่า
อ่ะตอนนั้นเขาครหาในทำนองว่าคุณ
แล้วก็ไอ้เรื่อง เรื่องนั้นอ่ะเรื่องเรื่องภูนับดาวครับอันนี้ผมพูดได้เลย
อ่าภูนับดาวตอนนั้นก็คือเป็นการไปใช้ทำรีสอร์ทในพื้นที่สปก.เพราะตอนนั้นคุณดูเรื่องลุกสปก.อยู่ถูกไหม
ใช่ครับอันนั้นเรื่องที่ภูนับดาวแต่ผมขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้เมื่อประมาณวันที่
อืม
เอ่อน่าจะยี่สิบเก้าพฤษภา
อืม
ปี หกหกเอ้ยปีหกเจ็ด
อืม หกเจ็ดปีที่แล้ว
ผมเองเนี่ยได้
อืม
เดินทางลงพื้นที่ไปกับหลายๆหน่วยงานนะปปท
อืม
ดี เอส ไอ ปปง
เออ
ตำรวจปปป
อืม
ตำรวจป่าไม้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเราก็เห็นเฮ้ยเราก็ตกใจว่าโอ้ทำไมพื้นที่มันกว้างใหญ่จังแต่การที่เราไปตรวจสอบตรงนั้นเนี่ยคือได้รับเรื่องมาจากพี่ชีวภาพแล้วก็พี่ชัยวัฒน์
อืม อืม
แล้วก็คุณอัจฉริยะเขาส่งเรื่องร้องร้องเรียนเข้ามา
อืม อืมอืม
เราก็ลงไปตรวจสอบดูแต่ก่อนที่ลงไปตรวจสอบเนี่ยทางกรมป่าไม้ตอนนั้นพี่ชีวภาพยังเป็นผู้ตรวจ
ใช่
กระทรวงทรัพยากรอยู่ท่านก็ลงไปก่อน
อืม อืม
ผมก็ลงไปต่อมาเนื่องจากมันเป็นที่ดินของสปก.ไปเห็นก็เป็นอาคารใหญ่ตกใจอะฮะเราก็เลยเข้าไปสืบว่าโอเคมันเป็นอะไร
อืม เข้าใจ
นี่ผมขอไปอย่างรวบรัดนะฮะ
อ่าคือผมจะถามอย่างนี้อ่าผมเข้าใจ
แล้วก็ไปเจอว่าว่าเป็นผู้บริหาร
อ่าตอนนั้นเนี่ย
ของบริษัทสินเชื่อ
อ่าเข้าใจแล้วอ่าผมผมจะถามอย่างนี้คืออาจจะถูกมองว่าอ่าพูดตรงๆนะคอรหาอ่าคุณธนดลกลายเป็นเครื่องมือไปดำเนินการเรื่องนี้ในทางการเมือง เพื่อจะอ่าเล่นงานหวานใจพลเอกประวิตรอะไรที่คุณเรียกแหละ แล้วสุดท้ายก็เพื่อให้คุณธรรมนัสได้ ถูกออกมาจากพรรคพลังประชารัฐด้วยดีมาเป็นกล้าธรรมมันเป็นยังไง
คือไอ้สิ่งนั้นเนี่ยที่สังคมมองเนี่ยเราก็เราก็ต้องยอมรับนะครับว่าสังคมมองเราแบบนั้นเราก็ต้องยอมรับ
อืม อืม อืม
แล้วก็ทุกอย่างบริบทเอ่ยมันก็มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตัวผมเองเนี่ยก็เข้าไปตรวจสอบแล้วก็พบว่าเนี่ยมันมีความเกี่ยวข้อง
อืม อืม
เราก็ส่งไปหน่วยงานต่างๆแล้วต่อมาเนี่ยสปกเนี่ยผมผมก็
อืม
ผมก็ส่งรายงานไปที่ท่านเลขาสปกบอกบอกให้เพิกถอน
อืม
ก็มีสปกจังหวัดเนี่ย
อืม
แอบลักไก่
อืม
เอาไปเข้าว่าเป็นศูนย์เรียนเรียนรู้ก็เลยไม่ได้เพิกถอนเรื่องนั้นเลย
อ่ะทุกวันนี้เพิกถอนหรือยังเนี่ยทุกวันนี้
เนี่ยมันมันมันก็เป็นที่ผ่านมาแต่ในส่วนของเรื่องของการเมืองที่จะมองเนี่ยผมก็ผมผมก็เข้าใจแล้วก็เข้าเข้าใจความรู้สึกของพี่น้องประชาชน
อืม อืม
เข้าใจความรู้สึกทุกๆอย่าง
อืม
ว่าเราเนี่ยอาจจะเป็นหนังหน้าไฟ
อืม
เป็นสายล่อฟ้าเป็นหัวหมูทะลวงฟันตรงนี้เราก็ยอมรับแต่ผมยืนยันว่าทุกสิ่งทุกอย่างไปทำตามอำนาจหน้าที่ณณเวลานั้นที่ตัวเองมีอยู่เท่านั้นครับ
ครับ อืม อ่าเข้าใจ อ่าไอ้ตรงลงได้เพิกถอนหรือยังไอ้ภูนับดาวเนี่ยตอนเนี้ยถึงตอนเนี้ย
ยังผมตอนนี้ยังไม่ได้เพิกถอนเลยเพราะว่าสปก คนเก่าเอาไปเข้าคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินจังหวัดก็ต้องรอท่านผู้ว่ารองผู้ว่าผมก็เจ็บใจเรื่องนี้พอสมควรคุณสรยุทธ์เราลงไปจับเอ่ยแต่มีข้าราชการเนี่ยเขาก็ไปลักไก่
อืม อืม อืมอืมอืม
นะครับไปลักไก่แล้วก็เอานี้เข้ามาสุดท้ายข้าราชการคนนี้ก็โดนตั้งสอบสวนวินัยร้ายร้ายแรงแล้วผมเองกับพี่เต่าเนี่ยก็ลงพื้นที่ไปจับมาเมื่อประมาณสามเดือนที่แล้ว
อืม อืม ใช่จรูญเกียรติปานแก้ว
เพราะเพราะผมไม่ยอม
เออ นั่นไง
ใช่ครับ
อ่ะมันก็เลยยังคาอยู่ยังทำอะไรไม่ได้กรณีนี้ถูกไหม
ก็ก็ใช่ครับมันก็ยังคาอยู่ในเรื่องของการเพิกถอนนะครับแต่ส่วนในเรื่องของคดีอาญาเนี่ยเรามีการดำเนินคดีอาญาไปที่ศาลทุจริตประพฤติมิชอบภาคหนึ่งไปเรียบร้อยแล้วครับ
อืม อ่าอ่าท่านี้
แล้วเราก็ไปจับด้วยไปดำเนินการด้วยแต่ในเรื่องของทางคำสั่งทางปกครองเนี่ย
อืม อืม
ต้องรอจังหวัดสระบุรีซึ่งมันเป็นเออมันเป็นอำนาจ ของท่านผู้ว่าจังหวัดสระบุรีซึ่งไม่ใช่เพิ่งเกินอำนาจของเลขาสปกไปครับในเรื่องของการเพิกถอนเพราะมันมีคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินจังหวัดครับคุณสรยุทธ์ครับ
เข้าใจ อืม ครับ อืมอ่ะ อ่ะท่านี้อ่าไหนไหนมาเพื่อจะเคลียร์ไปเลยต่อไปจะได้อ่าผมทำตามหน้าที่ของผม อ่าอย่างกรณีที่ดินครอบครัวท่านนายกอ่ะที่เป็นสนามกอล์ฟ อ่าที่เป็นอ่า ที่ปากช่องอ่ะ อ่าคุณธนาดลที่บุกไปเลย
ครับครับแลนโชชานวีฮะ
อะไรนะ
ชื่อสนามกอล์ฟแลนโชชานวีครับ
อ่าคุณยังไปยืนท้าทายอยู่กับฝั่งทนายของอ่าลันโซลันโซชานวีอยู่เลยคุณจำได้ใช่ไหม
ของครอบครัวท่านนายกครับ จำได้ครับจำได้ครับ
อ่าแล้วไอ้เรื่องนี้มันไปถึงไหนเนี่ย
คือเรื่องเรื่องนี้ปรากฏว่ามันเป็นที่ดินของนิคมที่ดูแลโดยกระทรวงพม.ก็คือพัฒนาและความมั่นคงของของมนุษย์เนี่ยเป็นคนดูแลที่ดินของนิคมอยู่แต่ที่ของท่านนายกเนี่ยมันตัดครึ่งคือ
ใช่ ใช่
สิบเปอร์เซ็นต์ ไปอยู่ของนิคมอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันอยู่ใน ภายในพระราชเขตกฤษฎีกาของสปก.ก็คืออยู่ในเขตของสปก.
อืม
แต่ที่ดินของท่านนายกเนี่ยมีเอกมีหนังสือเอกสารสำคัญ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านนายกเคือง
ก็คือมีนสสามก
เอาที่ดินของครอบครัวท่านนายกดีกว่าเอาใช้คำไม่ถูก
ครับครับ
หรือคุณจะใช้คำว่าที่ดินนายก
พอเห็นท่านนายกท่านบอกว่าเป็นลูกสาวบริหารน่าจะเป็นของครอบครัวท่านครับ
<laughs> เอายังไงอ่ะที่ดินเนี่ยไอ้ที่ทำไอ้ร้านร้านแรนโชชานวีเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในเขตปฏิรูปที่ดิน อีก สิบเปอร์เซ็นต์อยู่ในเขตนิคม
ใช่ครับอยู่ในเขตสปก.ครับแต่ท่านมีเอกสารสิทธิ์นสสามกครับ
อืมอืมอืม อ่ะ
ครับ
วันนั้นบุกไปถึงขนาดนั้นเนี่ยแล้วก็มีการโต้ตอบยืนยันว่าผมจะเดินหน้าวันนี้ไปถึงไหน
เพราะพอเรารู้ว่าอยู่ในเขตสปก.เนี่ย
อืม
เราเราเรารู้ว่ามันมีเอกสาร
อืม
เป็นนสสามกที่มันยังไม่ใช่โฉนดที่ดินแต่มันเป็นหนังสือสำคัญเอ้ยหนังสือสำคัญทางราชการนะครับ
อืม อืม
เราก็เลยทางสปก.เนี่ยทางท่านเลขาสปก.ท่านเศรษฐเกียรติเนี่ย
อืม
ท่านก็ได้ทำหนังสือไปถึงอธิบดีกรมที่ดิน
อืม
ว่าให้ช่วยตรวจสอบว่าการออกโฉนดที่ดินดังกล่าวเนี่ย
อืม
ถูกต้องตามกฎหมายกฎระเบียบของกรมที่ดินไหม
อืม
เราก็ส่งไปตั้งแต่ตอนนั้นตอนนี้กรมที่ดินยังไม่ตอบกลับมาครับ
อืม ก็คือรอกรมที่ดินอยู่
ครับก็ต้องรอกรมที่ดินว่าดูเอกสารหลักฐานว่าที่ดินตรงนั้นเนี่ยที่มันอยู่ในเขตของสปก.เนี่ย
อืม อืม
มันออกโดยชอบไหม
อืม
อ่าหรือออกโดยไม่ชอบด้วยเหตุผลอะไร
อืม
เราส่งไปกรมที่ดินกรมที่ดินก็ยังไม่ได้ตอบกลับมาครับ
อืมอืมอ่าเข้าใจว่าเวลาเขาประกาศเกณฑ์สปก.เนี่ยมันจะคลุมไปทั้งหมดถูกไหมคุณธนดล
ใช่ครับเป็นเป็นทั้งอำเภอครับเป็นทั้งอำเภอ
อ่าเพราะฉะนั้นถ้ามันไปทับในพื้นที่ที่เขามีเอกสารสิทธิ์อยู่มาก่อนพิสูจน์ได้ถูกต้องอันนี้ก็ต้องยอมรับถูกไหม
ตามกฎหมายเลยครับก็ต้องยอมยอมรับครับถ้าตามกฎหมายครับ
อืม อ่าทีนี้ประเด็นนี้ก็คือรอกรมที่ดินมาพิสูจน์ว่าตกลง มันยังไงถูกไหม
ก็ก็ต้องรอกรมที่ดินไปพิสูจน์ว่าไอ้หนังสือนสสามกเนี่ย
อืม
ที่ที่เราไป บอกว่าเขาน่าจะออกโดยไม่ชอบเนี่ย
อืม
นะให้คุณให้คุณช่วยตรวจสอบหน่อยว่าเอกสารพวกนี้มันมาอย่างไร
อืม อืมอืมอ่าส่วนเรื่องนิคมอีกสิบเปอร์เซ็นต์นะอันนั้นก็เป็นประเด็นใหญ่อยู่เหมือนกัน
คือพอส่วนของนิคมเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเนื่องเนื่องจากว่ามันตัดตรงกลางพอดีเลยที่เป็นเรื่องของวันแมป
อืม
ที่เรากำลังทำอยู่ที่รัฐบาลกำลังทำอยู่เนี่ย
ใช่
เห็นไหมครับก็ฝั่งซ้ายจะเป็นสปก.ฝั่งขวาจะเป็นที่ดินนิคมสีแดงๆเนี่ย
อืม อืม อืม
อันนี้ก็ต้องไปดูว่าที่ออกจากนิคมเนี่ยมาจากหนังสืออะไรนคหนึ่งหรือนคสาม
อืม อืมอืม
ถ้านคหนึ่งนคสามเอ่ยมันก็เป็นเอกสารที่สามารถออกโฉนดที่ดินได้
อืมอืม
ก็ว่ากันไปตรงนั้นแต่ในส่วนของสปก.เราก็ใช้สิทธิ์และตามกฎหมายของสปก.ที่เราบอกว่าน่าจะออกไม่ชอบเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวต้องรอกรมที่ดินนะครับแต่ตอนนี้กรมที่ดินยังไม่ได้ตอบกลับมาครับ
อืม อ่าตอนนั้นยืนยันว่าทำตามหน้าที่ไม่เป็นกรณีเป็น mission ทางการเมืองเพราะอยู่ฟากหนึ่งจะเล่นงานอีกฟากหนึ่งใช่ไหม
อ๋อเราผมไม่ได้ตรวจสอบที่นี่ที่เดียวครับผมตรวจสอบอีกตั้งหลาย
อืม อืม
หลายที่ของอดีตท่านนายกก็ยังเจอด้วยก็ตอนนั้นก็ยังเป็นประเด็นด้วยครับอดีตท่านนายกเอ่อท่านแพทองธารนะครับของเทมวัลเล่ด้วยแถวนั้นเอ่ย
อืม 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 อืม
แล้วก็ทอสคาน่าเอ่ยแล้วก็โดนตรวจสอบกันหมดนะฮะไม่ใช่เฉพาะแลนโชชาญวี
อืมอืม อืม อ่า
ไม่งั้นเดี๋ยวเราก็จะต้องโดนแจ้งความหาว่าเลือกปฏิบัติอีกครับ
อืมอืมอ่าเป็นว่าเรื่องนี้อ่ะยังทำต่อไหมหรือว่าไม่เกี่ยวแล้วเพราะเป็นเรื่องกระทรวงเกษตรแล้ว
คือตอนนี้ณณเวลาตอนนั้นน่ะผมได้รับมอบหมายให้เป็นประธานในการตรวจสอบแต่ณปัจจุบันเนี้ยผมยังไม่ได้รับมอบหมายถ้าผมได้รับมอบหมาย
อืม
แล้วถ้าเป็นเรื่องที่ค้างคาไว้ก็จะทำอยู่ต่อครับ
อืมอืมอืม อ่า ตอนนั้นมีการโต้ตอบกันดูเดือดกับท่านนายกในตอนนี้เลยนะ
ครับ
เป็นยังไงบ้าง <laughs> นึกย้อนกลับไป
คือหลังจากที่วันนั้นนะ มันก็มีคำพูดออกมาก็เป็นประเด็นทางสังคมพอสมควรนะฮะแต่ตกเย็นผมก็ไปเจอท่านที่งานแต่งงานของ
เออ อืม
ของของผู้หลักผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะผมก็เดินเข้าไปหาท่านนะ
อ๋อใช่ใช่ผมจำได้เออเออใช่ใช่
ก็โทรเขาเข้าไปเพื่อไปยกมือไหว้ท่านบอกว่าเออท่านครับผมขอโทษท่านด้วยนะครับ
อืม
ที่ผมต้องตรวจสอบมันเป็นหน้าที่ของผมท่านก็บอกก็ ธนดลก็ทำไปเลย
อืม
แล้วก็ ให้ความเป็นธรรมกับพี่ด้วยณปัจจุบันนั้นที่ท่านพูด
อืม อืม
ผมก็ยกมือไหว้ท่านแล้วก็ เข้าเข้าไปคุยกับท่านและหลังจากนั้นก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เจอกันอีกเลย
อืม อืมอืม
ก็เจอกันผ่านทางทีวีเท่านั้นเองครับ
อ่าเพราะฉะนั้นวันนี้ในนามคณะรัฐมนตรีแต่ท่านก็ต้องเป็นคนตั้งอ่ะถูกไหมตั้งคุณธนดลมาเป็นประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเป็นข้าราชการการเมืองเรียบร้อยแล้วนะ
คอรมอตั้งครับแต่ท่านนายกก็เป็นผู้ที่เซ็นเสนอเข้าไปท่านธรรมนัสก็เซ็นรับรองครับ
อ่า เออเออเอาละยินดีด้วยกันละกันเดี๋ยวติดตามดูกันต่อมีอะไรจะฝากไปถึงคุณโรมไหม
ก็ไม่ไม่มีครับผมผมไม่มีถึงคุณโรมไม่มีถึงคุณไนท์ผมเชื่อว่าแม้กระทั่งคุณโรมเองคุณไนท์เองเนี่ยเขาก็ทำตามหน้าที่ของเขา
อืม อืม
เพราะว่าเขาเป็นฝ่ายนิติบัญญัติก็ต้องตรวจสอบการบริหารงานของฝ่ายบริหารอยู่แล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมก็อยากจะ
อืม
ขอฝากถึงพี่น้องประชาชนว่าบอกพี่น้องประชาชนที่เคารพครับ
อืม
ให้โอกาสผมในการทำงานสักหน่อยให้ความเป็นธรรมกับผมสักหน่อย
อืม อืม
ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยผมอาจจะทำอะไรที่ฝืนความรู้สึก
อืม
กับพี่น้องประชาชนลงไปบ้างผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยแต่ต่อจากนี้ไปผมขอใช้ผลงานของผมเนี่ย
อืม อืม ครับ อืม
ในการเป็นพิสูจน์ละกันให้ให้โอกาสผมหน่อยแต่ดีไม่ดีก็เดี๋ยวผมก็จะพิจารณาตัวเองอีกทีหนึ่ง
อ่า ได้ครับ อ่า
แต่ผมก็จะทำให้ดีที่สุดสุดความสามารถเท่าที่คนคนหนึ่งจะทำได้ครับคุณสรยุทธครับ
อ่า ครับ ขอบคุณครับคุณธนดลเช้าวันนี้
ครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมาก ครับสวัสดีครับตกลงไปลาออกไม่ใช่ไปถอนตัวจากทีมทนายความของเบนจามินบาวเบอร์เกอร์หรือเบนสมิธแล้วไปถอนเรียบร้อยแล้วหกคนยกทีมออกเอาสำนวนที่ฟ้องคุณโรมไปมอบให้ทีมใหม่เรียบร้อยแล้ว อ่าเป็นนั้นว่าอย่างนี้นะตรวจสอบความคืบหน้าให้ อาถามโรมตอบพาดพิงถึงไอ้งง อะไร อ้าวนี่ ค่อยๆไล่ไปเอ๊ะเสียงนายกเรื่องนี้มีไหม มีเสียงเรื่องนี้ไหม หาได้ตัดไว้ไหม เรื่องนี้ เรื่องสายล่อฟ้ามีกันทุกพรรคอ่ะ ไหนฟังสิ
งาน
มีประเด็นอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
โอ้ ก็ข้อราชการหารือข้อราชการ
มีเรื่องของคุณธนาดลด้วยหรือเปล่าครับ
คุณธนดลไหมครับ
ไม่มี
ก่อนหน้านี้เองคุณธนดลก็เหมือนมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องที่ดิน
เคยไปตรวจสอบพื้นที่ของท่านอะไร
นี่ก็นี่นี่ยิ่งทำให้เห็นใหญ่เลยว่า พวกผมแยกเรื่องคนไหนที่มีสิทธิ์ที่อะไรเขาก็จะมีการตรวจสอบกันก่อนแล้วคนที่รับรองก็คือ หัวหน้าสังกัดเขา
แสดงว่าก็เชื่อมั่นว่าคุณธรรมนัสกรองมาแล้วชั้นหนึ่งใช่ไหม
เอ้าเราเป็นพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันเสียงของพรรคกล้าธรรมก็เป็นเสียงของพรรคร่วมรัฐบาลนี่ครับ
แต่แต่ห่วงไหมครับที่ท่านธรรมนัสเหมือนเป็นสายล่อฟ้า
ทุกพรรคก็มีสายล่อฟ้าหมด
เสียดายไม่มีเสียงคุณโรม ทุกพรรคมีสายล่อฟ้าหมด สายล่อฟ้าลุกขึ้นอยู่เหนือคำคูอยู่บนหลังคา